สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราทดลองเกี่ยวกับ การลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชไปนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการคายน้ำของพืชนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนั้น เราไปทบทวนการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชก่อนค่ะ พืชเนี่ยมีการ ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุผ่านลำต้นนะคะ ซึ่งในลำต้นจะมีท่อลำเลียงน้ำและอาหารอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ลำเลียงไปสู่ส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะ ส่วนจุดประสงค์การทดลองของวันนี้จะเป็นการทดลองเพื่ออธิบายการคายน้ำของพืชนะคะ เรามาตั้งสมมติฐานค่ะ อาจจะตั้งสมมติฐานว่าการคายน้ำของพืชเกิดขึ้นบริเวณใบพืชนั่นเองนะคะนักเรียนคะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตารางบันทึกผลการทดลองก่อนนะคะ เราไปทำการคาดคะเนหรือตั้งสมมุติฐานก่อนทำการทดลองกันก่อนนะคะไปดูตารางกันก่อนเลยค่ะ นักเรียนคะ จากตารางนะคะ จะมีอยู่3ช่องนะคะ สิ่งที่สังเกตได้นะคะ การคาดคะเน แล้วก็
ผลการสังเกต
นักเรียนดู ช่องแรกนะคะ สิ่งที่สังเกตได้ กิ่งไม้มีใบและมีถุงพลาสติกครอบอยู่นะคะ แล้วบรรทัดต่อมานะคะ หัวข้อต่อมาจะเป็นกิ่งไม้ไม่มีใบและมีถุงพลาสติกครอบอยู่นะคะ เรากลับมาดูที่ กิ่งไม้มีใบและมีถุงพลาสติกครอบอยู่นะคะ การคาดคะเนค่ะหรือตั้งสมมติฐานของเราค่ะ นักเรียน คิดว่า ถ้าเราเอาถุงพลาสติกเนี่ยไปครอบ กิ่งไม้ที่มีใบอยู่เนี่ย คิดว่าใบไม้นั้นจะเป็นอย่างไร หลายคนอาจจะบอกว่าใบไม้อาจจะเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายค่ะ หรือบางคนอาจจะบอกว่า ใบไม้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนสมมุติฐานของนักเรียนไปนะคะ แต่สำหรับครูครูจะบอกว่าการคาดคะเนของครูที่เอา ถุงพลาสติกไปครอบกิ่งไม้ที่มีใบเนี่ยจะทำให้ใบไม้เหี่ยวเฉานะคะ ส่วนผลการสังเกตเดี๋ยวเรามาลงหลังจากที่เราทำการทดลองนะคะ ต่อไปหัวข้อที่2ค่ะกิ่งไม้ไม่มีใบและมีถุงพลาสติกครอบอยู่นะคะนักเรียนจะตั้งสมมุติฐานหรือการคาดคะเนว่าอย่างไร ลองคิดดูค่ะว่ากิ่งไม้ที่ไม่มีใบอยู่ในนั้นค่ะเราเอาถุงพลาสติกไปครอบไว้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะบอกว่า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะหรือบางคนอาจจะบอกว่าอาจจะทำให้กิ่งไม้นั้นตายได้ แล้วแต่ว่าใครจะทำการสมมุติฐานหรือคาดคะเนอย่างไรนะคะแต่สำหรับครูครูจะคาดคะเนว่า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในถุงนั้นนะคะแล้วผลการสังเกตเรามาดูหลังจากเราทำการทดลองค่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์การทดลองในครั้งนี้นะคะจะมีถุงพลาสติกใส2ใบนะคะแล้วก็หนังยางนะคะแล้วก็มีต้นพืชนะคะ ขั้นตอนแรกของการทดลองนะคะเราจะใช้ ต้นพืชที่มีใบนะคะแล้วครูก็จะใช้ถุงพลาสติกนี้ครอบต้นพืชที่มีใบนะคะ อันนี้พืชที่อยู่กลางแจ้งนะคะ แล้วใช้หนังยางนะคะรัด ต่อไปค่ะถุงใบที่2นี้นะคะเราจะใช้ครอบ พืชที่ไม่มีใบนะคะ ครูจะทำการเด็ดใบทิ้งให้หมดนะคะ แล้วใช้ถุงพลาสติกครอบเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นใช้หนังยางรัดค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ จะมี กิ่งไม้ที่ ไม่มีใบนะคะและก็กิ่งไม้ที่มีใบนะคะเดี๋ยวอีกประมาณ15นาทีเราจะมาดู ถุงพลาสติกที่ ครอบใบไม้นี้ไว้กับถุงพลาสติกที่ไม่มีใบไม้ในนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองหลังจากนี้ค่ะ นักเรียนคะตอนนี้ผ่านไปแล้ว20นาทีค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการทดลองนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตดูใกล้ๆนะคะ นักเรียนคะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของถุงที่มีใบนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า มีไอน้ำเกาะอยู่นะคะถ้ามองเห็นไม่ชัดเดี๋ยวครูจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้นักเรียนดูนะคะ ส่วนถุงนี้ค่ะถุงใบที่2จะเป็นกิ่งที่ ไม่มีใบนะคะการเปลี่ยนแปลง มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีไอน้ำเกาะเหมือนกับที่มีใบนะคะอันนี้คือการทดลองนะคะเดี๋ยวเราจะไปสรุปผลการทดลองกันค่ะ จากกิจกรรมการทดลองนี้นะคะเราจะพบว่าเนี่ย พืชมีการคายน้ำบริเวณใบ เนื่องจากพบหยดน้ำในถุงที่ไม่ได้เด็ดใบทิ้งนะคะส่วนถุงที่เด็ดใบทิ้งไม่พบหยดน้ำเกาะอยู่ภายในถุงนะคะอันนี้คือการสรุปผลการทดลองนะคะ นักเรียนคะจากการทำกิจกรรมเนี่ยทำให้ทราบว่าใบของพืชทำหน้าที่คายน้ำนะคะซึ่งเป็นการควบคุมปริมาณน้ำและช่วยลดความร้อนภายในต้นพืชนะคะการคายน้ำของพืชจะกระตุ้นให้รากพืชดูดน้ำจากพื้นดินขึ้นมาแทนที่น้ำภายในต้นพืชนั่นเองนะคะจึงทำให้การลำเลียงน้ำและแร่ธาตุภายในต้นพืชเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายการคายน้ำของพืชเนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นบริเวณใบเพราะบริเวณใบมีโครงสร้างที่เรียกว่าปากใบนะคะก็คือสโตมาซึ่งเป็นเซลล์คุมก็คือกาบเซลล์นั่นเองนะคะที่ควบคุมการคายน้ำของพืชพืชจะคายน้ำออกมาในรูปของ ไอน้ำนั่นเองนะคะ เหมือนที่เราทดลองไปนะคะ โดยทั่วไปการคายน้ำของพืชจะเกิดมากในเวลาไหนคะ เวลากลางวันค่ะ ถ้าพืชคายน้ำมากเกินไป นักเรียนทราบไหมว่ามันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำให้ พืชเนี่ย ใบเหี่ยวนะคะ ส่งผลทำให้พืชเป็นยังไงคะ เจริญเติบโตช้านะคะ เรามาดูภาพนี้กันค่ะ อันนี้จะเป็นภาพปากใบนะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นรูเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วบริเวณผิวใบพืชนะคะ ทำหน้าที่คายน้ำและเป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนแก๊สจากภายในและภายนอกต้นพืชนั่นเองนะคะ สำหรับเกร็ดวิทย์น่ารู้ของวันนี้ค่ะ ปากใบของพืชนะคะ ส่วนใหญ่พบที่บริเวณท้องใบนะคะ ก็คือผิวใบด้านล่างนะคะ อยู่มากกว่าบริเวณหลังใบนะคะ ผิวใบด้านบนนั่นเองนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถเห็นปากใบด้วยตาเปล่านะคะ เราจะต้องมองผ่านกล้องอะไรคะ โทรทัศน์หรือจุลทรรศน์ ใช่ค่ะ เราจะต้องมองผ่านกล้องจุลทรรศน์เท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถมองเห็นปากใบได้นะคะ คำถามหลังการทดลองนะคะ ให้นักเรียนนำไปตอบลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ครูจะให้เพียง 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ การคายน้ำของพืชคืออะไรนะคะ และมีความสำคัญอย่างไร การคายน้ำของพืชเนี่ย ที่ เราทดลองไปเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วการที่พืชคายน้ำออกมาเนี่ย มีความสำคัญกับต้นพืชอย่างไรนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ การคายน้ำของพืช เกิดขึ้นที่บริเวณใด และมีปัจจัยใดมาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ เขาบอกว่าการคายน้ำของพืชเนี่ย ในคลิปเขาจะบอกใช่ไหมคะว่าการคายน้ำของพืชเกิดขึ้นที่บริเวณใดของใบพืชนะคะ แล้วก็มีปัจจัยใดมาเกี่ยวข้องที่ทำให้พืชเนี่ยสามารถคายน้ำนั้นได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ <coughs> นักเรียนคิดว่าการคายน้ำของพืช มีผลดีหรือผลเสียอย่างไร เพราะอะไรนะคะ ให้ นักเรียนเนี่ยอธิบายบอกว่า ผลดีหรือผลเสียที่พืชคายน้ำค่ะ มีผลดีหรือผลเสียอย่างไร ใครที่ตอบผลดีก็ต้องให้เหตุผลว่าทำไมการที่พืชคายน้ำจึงมีผลดีเพราะอะไร หรือใครที่ตอบว่า เป็นผลเสีย การที่พืชคายน้ำเป็นผลเสีย ก็ต้องบอกเหตุผลด้วยว่า เพราะเหตุใดทำไมการที่พืชคายน้ำถึงเป็นผลเสียนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับชั่วโมงวิทยาศาสตร์มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ